เริ่มมีจิตสำนึกของตนเองในฐานะเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเศรษฐกิจไทย คนรุ่นนี้เติบโตขึ้นมาในบรรยากาศของการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่การพัฒนานั้นก็นำมาซึ่งปัญหามากมาย รวมทั้งช่องว่างระหว่างชนบทกับเมือง ระหว่างคนจนกับคนรวย ระหว่างภาคเกษตรกรรมกับภาคอุตสาหกรรม และด้วยจิตสำนึกดังกล่าว เยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ก็ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทเพื่อสังคม อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า นักศึกษาผมก็จะสนใจในเรื่องของบ้านเมืองอย่างนี้นะครับตั้งใจสนใจที่จะดูนะครับ นี่คือสิ่งที่เรามองข้าม มองข้ามว่าประชาชนไม่สนใจการเมืองแท้ที่จริงไม่ใช่ครับเขาสนใจการเมือง
เยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่
แต่ไม่มีคนที่จะให้โอกาส
รวมตัวกันต่อต้าน
ไม่มีคนที่จะนำสิ่งเหล่านี้นะมานำเสนอ
ไผ่ขาว ไผ่เหลือง
ติดตามดูครับ
และไผ่เขียว พวกเขาเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มอิสระตามสถาบันการศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับมหาวิทยาลัยระดับวิทยาลัยการศึกษาหรือวิทยาลัยครู เรื่อยไปจนถึงระดับมัธยมศึกษา และก็เกิดองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง ในการประสานความคิดกิจกรรมของพวกเขาเช่น ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางนักเรียนแห่งประเทศไทยเป็นต้น ความตื่นตัวและความเคลื่อนไหวของเยาวชนคนหนุ่มสาว ดำเนินไปท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน ในระดับโลกการเมืองระหว่างประเทศเริ่มเปลี่ยนจากการเผชิญหน้าของสองค่าย กลายเป็นการเมืองสามเส้า สหรัฐอเมริกาสหภาพโซเวียตและจีน ส่วนการเมืองภายในของไทยก็ดูว่าจะก้าวไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยบ้าง กล่าวคือ มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีการเลือกตั้งทั่วไปเป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นำมาซึ่งรัฐบาลอันมีจอมพลถนอมกิตติขจรเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในที่สุด